ช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงเดือนแห่งเทศกาลโดยเฉพาะเทศกาลที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งเทศกาลก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยจะเห็นกลิ่นอายของบรรยากาศคริสต์มาสเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มีสูตรขนมอร่อยๆที่สำคัญเป็นกิมมิคอีกหนึ่งกิมมิคของคริสต์มาสมาฝากคุณค่ะ เป็น gingerbread นั่นเอง หลายๆคนน่ะจะเคยเห็น gingerbread เนี่ยเป็นพวกขนมต่างๆที่แขวนตามต้นคริสต์มาสหรือแม้กระทั่งเป็นบ้านขนมขิงเยอะแยะมากมายตามโรงแรมต่างๆ พอเห็นเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันทำยากไหมนะทำกินเองได้หรือเปล่า วันนี้ก็เลยมีสูตร Easy Gingerbread มาฝากคุณผู้ชมค่ะ รับรองทำง่ายที่สำคัญอร่อยถูกปากแน่นอนจ้า ขั้นตอนการทำ Easy Gingerbread สูตรที่นานาทดลองแล้วว่าเฮ้ยรสชาติดีไม่วุ่นวายที่สำคัญอบง่ายขนมทรงสวยเนี่ยนะคะ คือแบบนี้ขั้นตอนแรกคุณจะเตรียมเนยสดหรือมาการีนก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงไข่ไก่ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ คือตัวช่วยที่ทำให้ขนมของคุณรสชาติเข้มข้นเนี่ยนะ เริ่มจากนี่เลยค่ะคุณขา นานาใช้เป็นนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะคะ เจ้านมกระป๋องนี้จะช่วยให้คุณทำอาหารหรือทำขนมได้อร่อยหอมมันเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ ครบจบทุกเมนูคาวหวานเลย อีกหนึ่งกระป๋องนะคะ ตัวช่วยหลาย ๆ ครั้งคุณจะเจอปัญหาว่าอุ้ยถ้าใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆรสชาติมันจะหวานแหลมๆมันกินยากจัง เจ้ากระป๋องเนี้ยค่ะทีพอตข้นหวานอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยชั้นดีเลยล่ะค่ะ ให้คุณทำขนมออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หวานนวลๆกลมกล่อมมากๆเลย ตีส่วนผสมจนกระทั่งส่วนผสมเนยเข้ากันดีกับส่วนผสมของของเหลวทั้งหมดค่ะ ส่วนผสมของเหลวทั้งหมดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นใส่ของแห้งตามลงไป หลายๆคนเขาก็จะมีสูตรพวกเครื่องเทศต่างๆ แบบบางบ้านใส่กลานพลูบ้าง บางบ้านใส่อบเชยผสมลงไปบ้าง บางคนก็มีเจ้าเครื่องเทศนั้นเครื่องเทศนี้ใส่ ส่วนตัวนะง่ายสุดอบเชยนิดเดียวอร่อยเลย แต่ว่าแป้งตัวที่ใช้เนี่ยนะคะ บางสูตรเขาบอกเขาใช้แป้งรายหรือใช้อื่นๆ บ้านเราหาซื้อยาก ไอตัวที่มีที่บ้านติดบ้านทุกบ้านไว้มีไว้แน่นอนก็คือแป้งอเนกประสงค์ แนะนำคุณเป็นแป้งอเนกประสงค์ตรากบนะคะ เขาเป็นแป้งสาลีไม่ฟอกสี เนื้อละเอียดสีขาวนวลที่สำคัญชอบมากที่สุดเลย ไม่ต้องร่อนก่อนใช้นั่นเอง เกลือเบกกิ้งโซดาและผงฟูนะคะ จึ๊บ บางคนใช้เป็นขิงผงแต่บ้านเราอะส่วนตัวขิงผงราคาแพงขิงสดราคาถูกกว่าเยอะใส่ได้ตามใจชอบเลยอันนี้ขิงสดนะคะขูดออกมาให้ละเอียดเพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นก้อนโตๆเนี่ยเวลาคุณกดออกมาเป็นคุกกี้แล้วอะตัดออกมาเนี่ยบางทีมันไปโดนชิ้นขอบขิงมันไม่สวยอบเชยป่นหากคุณจะผสมลูกจันทร์จะผสมกานพลูแล้วแต่เลยนะจากนั้นง่ายมากเลยค่ะพายยางตะล่อมจนส่วนผสมเข้ากันสีขนมเนี่ยจะออกสีแบบน้ำตาลอ่อนๆหน่อยแต่อบออกมาเสร็จแล้วมันเป็นกลิ่นของคริสต์มาสจริงๆแล้วเจ้าขนมตัวนี้คุณทำเสร็จปุ๊บเนี่ยยังสามารถเอามาแขวนบนต้นคริสต์มาสหรือเอาไปแจกในช่วงเทศกาลก็ได้เช่นกันด้วยนะกลิ่นตรงนี้เนี่ยหอมออกมาเป็นกลิ่นอบเชยกับขิงเลยเราชอบมากเนื้อขนมอ่ะจะไม่แฉะนะคะจะออกแห้งหน่อยปั้นง่ายเพื่อที่ว่าเวลากดออกมาเป็นคุกกี้แล้วอะค่ะขนมของเราเนี่ยจะกดออกมาเสร็จแล้วหน้าตัดคมนั่นเองค่ะบางสูตรต้องทำน้ำเชื่อมเองบางสูตรต้องหมักน้ำผึ้งสูตรนี้แป๊บเดียวอร่อยเลยได้เนื้อแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะแบ่งเป็นก้อนแล้วก็รีดเป็นแผ่นค่ะ วิธีการรีดแป้งที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะคะคือปั้นแป้งเป็นก้อนก่อนจากนั้นเอาถุงพลาสติกเนี่ยนะคะตัด กด แบบนี้ แล้วเวลารีดขนมเนี่ยถ้าอยากให้ขนมอยู่กับที่แล้วไม่ขยับไปไหนเนี่ยนะคะเอาผ้าชื้นเช็ดโต๊ะนิดนึงค่ะขนมของคุณจะอยู่กับที่มากขึ้นแล้วไม่กลิ้งไปกลิ้งมา เอาลูกกลิ้งกดก่อนแบบนี้เราไล่ เวลาเช็คเนี่ยนะคะถ้าไม่มีทำยังไงอะ ขวดเครื่องดื่มที่ทานเสร็จแล้วทานไม่หมดแค่มาเป็นทรงระนาบเดียวกันได้นะจ๊ะ ตึม จากนั้น ไอ้เจ้าพวกนี้มีขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณคะเลือกลายไหนก็ได้ที่คุณชอบปกติแล้วพวกเทศกาลคริสต์มาสอันนี้เป็นลายถุงเท้าตรงนี้เป็นลายต้นคริสต์มาสนะคะแล้วก็นี่ค่ะ gingerbread อันนี้เป็นตัวตุ๊กตุ่นนะคะที่เป็นตัวคนแล้วก็อันนี้เป็นกระดิ่งนะคะคุณสามารถเลือกอะไรก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องมาแต่ง Royal Icing เพิ่มอยู่ดี วันนี้เนี่ยนะคะเอาตัวที่ง่ายที่สุดก่อนส่วนตัวชอบดาวค่ะเพราะว่า เม็ดเล็กๆแบบนี้ อบสุกก็ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากในการแต่งด้วยค่ะเอาดาวใส่ไปหน่อยนึงนะคะสัก5ดวง จากนั้นแล้วเนี่ยนะคะต้นคริสต์มาส อึ๊บ2ต้น ได้3ไหมได้3ต้นอึ๊บแบบนี้ จากนั้น ระฆังหน่อย นี่ค่ะแบบนี้ เวลาเอาขนมออกจากพิมพ์เนี่ย เราก็แค่พลิกด้านเขา แบบนี้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะเอามือดันขึ้นมา แบบนี้ อันนี้นะคะดาวเอาดาวมาวางก่อน แล้วก็จะวางบนถาดของเรานะคะ แล้วหลังจากเรียงเต็มถาดปุ๊บเราก็จะเอาขนมของเราไปเข้าเตาอบค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหั่นขิง จากนั้นคุณขูดไม่ดีคุณจะเจอปัญหาแบบนานาแบบนี้คือขิงเป็นเส้นๆแบบนี้ออกมานะคะ ด้วยความที่เจ้า gingerbread ของเราอ่ะมันไม่ได้ขยายตัวมากแต่เวลาเราอบขนมมาเราก็ต้องมีช่องไฟให้เขาแบบนี้ นะคะเพื่อให้ขนมสุกง่าย เรียงขนมทุกครั้งเรียงจากตรงกลางถาดออกไปนะคะ เวลาจับอะไรอย่างนี้ก็ระวังนิดนึงค่ะ ยิ่งชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูง แบบนี้วาง ระฆัง กระดิ่งกระดิ่ง แหมระฆัง นี่ค่ะหนึ่งถาดของเรา แล้วเดี๋ยวเราก็วางถาดต่อไปอบเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวนานาขอเอาขนมเข้าเตาอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้า gingerbread กันค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะเมื่อสักครู่ลืมบอกหากใครก็ตามต้องการจะร้อยเชือกแล้วก็ไปแขวนบนต้นคริสต์มาสเนี่ยนะคะก็สามารถเจาะรูด้วยการเอาไม้จิ้มลูกชิ้นของเราเนี่ยค่ะด้านที่ทู่ๆเนี่ยกดลงไปบนคุกกี้ของเราก่อนอบพอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุกกี้ของเราสุกแล้วเนี่ยกดเข้าไปเดี๋ยวเขาแตกง่ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งขนมกันตรงนี้เนี่ยนะคะคือเจ้า Royal Icing ของเราผสมออกมาแบบนี้อ่ะอันแรกที่บอกจะทำง่ายที่สุดเลยเนี่ยนะคะเราทำตัวต้นคริสต์มาสก่อนเวลาบีบของพวกนี้เนี่ยนะเราก็บีบออกจากขอบนะคะเซตขอบก่อนเพราะว่าเจ้าขอบเนี่ยคือตัวที่ยากที่สุด แบบนี้ ใครที่ พื้นฐานแต่งหน้าเค้กไม่แน่นก็ไม่เป็นไรนะคะงานฝีมือเรื่องแบบนี้เป็นงานคราฟต์นี่เรื่องจริงนะส่วนมากแล้วเจ้า gingerbread เนี่ยขนมพวกนี้เนี่ยนะคะคนจะนิยมมากๆเพราะเขารู้มันคืองานฝีมือ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่จะช่วยคุณได้คือไม้ปลายแหลมนะคะมีติดตัวไว้เลยเวลาบีบเนี่ยเจ้า Royal Icing ถ้าคุณบีบหนาเขาจะแห้งยากแล้วเขาก็จะชื้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็อย่าบีบเขาหนามาก ถือแบบชิ้นหนึ่งนี่คือกินแบบได้ทั้งวันน่ะมันรสจัดมากจริงๆ เราได้ต้นคริสต์มาสเขียวๆเสร็จแล้วเราไปทำชิ้นอื่นต่อก่อนเพราะว่าเราใส่สีอื่นลงไปตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวสีมันกลืนกัน มันเหมือนการทำขนมที่ต้องทำเป็นทีละ layer แยกกันเข้าไป อย่างที่บอกต้องกั้นขอบเขาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหลเยิ้มลงมาดาวอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยในเบื้องต้นเนี่ยนะคะเราก็จะแต่งอันนี้ก่อนแล้วก็แต่งชิ้นเล็กๆอย่างดาวด้วยดาวสีเหลือง นี่ค่ะ เคยส่วนตัวชอบมากนะกิจกรรมนี้แล้วก็น้องๆในทีมก็ happy มากไม่ทำอะไรเลยนอกจากแต่ง gingerbread ให้เราเมื่อวาน อย่างมีความสุขเราเชื่อว่าใครที่ได้ทำก็จะรู้สึกแบบ happy จริงๆเพราะมันเป็นขนมในเทศกาลแล้วมันก็หน้าตาตะมุตะมิมากมันน่ารัก อ่ะเราได้อะไรแบบนี้แล้วได้ดาวสัก4ดวงแล้วแล้วก็ รองเท้าบูทซานต้านะคะ gingerbread เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมรอชั้นที่1แห้งแล้วก็วาดชั้นต่อไปทับลงไปนะคะตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยอันนี้ขอโทษจริงๆของนานายังไม่แห้งเท่าไหร่อันนี้ก็มีของที่น้องๆทำไว้หน้าตาน่ารักไม่แพ้กันลองเอาไปใส่ไอเดียน่ารักน่ารักดูนะอย่างต้นคริสต์มาสคุณสามารถเอาดาวแปะข้างบนได้ลองเอาไปเล่นดูรับรองเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คุณต้องสนุกแล้วมีความสุขในช่วงเทศกาลมากแน่ๆเลย ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งไอเดียทำเค้กค่ะอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนู bundt cake ซึ่งเป็นเค้กทรงปล่องมาฝากเขาบอกวันนี้เนี่ยเป็นเมนูแครนเบอรี่ bundt cake ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแครนเบอรี่ bundt cake นะครับอันนี้ก็ตกแต่งแบบต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะฮะ